ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ 1xBet ผู้สนับสนุนหลักของบาร์เซโลนา มีกีฬาต่างๆ รวมถึง e-sport สมัครสมาชิกใส่โค้ดกอราอิอิรับโบนัสพิเศษ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในPES2021 ครับผมก็หลายๆคนขอเข้ามาก็ไม่จัดก็เกรงใจนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดลูกบอลครับได้ข่าวว่ามีบอลตำนานมาฮะเหรอเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้อยู่แล้วครับถ้ามีบอลตำนานมาผมไม่พลาดอยู่แล้วครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะ Special Agent ใช่ไหม อันนี้ Premium Agent อ๋ออันนี้เรามีฟรีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เรามีอยู่แล้วครับนี่บอลตำนานผมรับมาแล้ว อันนี้เป็นลูกบอลตำนานแล้วก็อันนี้มีเปิดตำนานบาซ่าลุ้นตำนานบาซ่าครับผม แล้วก็อันนี้มีแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็ POTW Player of the Week ครับไหนเดี๋ยวขอดูคร่าวๆหน่อยว่า POTW Week นี้ มีใครกันบ้างนะ ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเพิ่งได้เข้ามาดูเลยครับเอ็มบัปเป้โอบลักอิบาเหรอ ว้าว เอ็มบัปเป้อิบามุลเลอร์ปาเลโคมาคิทาเรียนเมมฟิสเดเพย์ <laughs> ดีเจเน่อามาวีโอ้โห ก็เอ็มบัปเป้น่าสนใจ เอ็มบัปเป้อิบรา สองตัวนะสำหรับ Player of the Week แต่เอ็มบัปเป้น่าสนใจมากครับ แล้วก็ในส่วนของ Club Selection ไหนดูอาร์เซนอลสิ อาร์เซนอลก็ อูบาเมยัง วิลเลียน อาร์เซนอล ไม่ค่อยน่าสนใจฮะแต่เดี๋ยวเปิด อาร์เซนอลผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ แต่เดี๋ยวเปิดหน่อยก็ได้ แมนยูกับอาร์เซนอล แมนยูนี่คราวก่อนผมก็เปิดนะ คราวก่อนผมก็เปิดครับ ผมมีมาซิยาวอีกการ์ดหนึ่งอ่ะ ผมมีมาซิยาวอีกการ์ดหนึ่งแล้วก็มีกรีนวูดอีกการ์ดหนึ่งมี DKR แต่มันไม่ใช่การ์ดมันไม่ใช่การ์ดมันไม่ใช่การ์ดนี้ครับ มันเป็น การ์ดอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคมา เดี๋ยวเราไป ลุยกันครับมา อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกัน Player of the Week มันมีแค่เอ็มบัปเป้ใช่ไหม เอาไงดีวะ อันนี้ไปก่อนแล้วกันไป น้ำจิ้มไปก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้กากสุด เปิดไปก่อนขำๆอันนี้ขำๆไป อันนี้ขำๆครับ ไปที่โอ้โหอาร์เจนตินากูข้ามเลยนะ <laughs> กูแบบไปไวเลยแล้วกันไอ้เหี้ยไปโผล่อาร์เจนนี่กูไปไวเลยแล้วกัน ไป อันนี้ขำๆครับอันนี้บอลไม่ค่อยดีครับแต่มีมาก็เปิดไป โผล่ที่ไหนเอ่ย ไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โหบอลเงินไป โอเคไป <laughs> ถือว่าแจกหน่อยกูนามิ ที่ไหน เฮ้ยอังกฤษ วายบอลทอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอลทอง เบอร์ 9เหรอ มาร์เซียว ผมมีแล้วผมมีการ์ดพิเศษแล้วมาร์เซียว โอเค ลูกนึงไปเปิดให้แม่งหมดไปของฟรีครับ เผื่อได้โรนลโดเมสซี่ครับ ไปที่ อังกฤษบอลดำมา บอลทอง ประตู เวสต์แฮม โอเคฟาเบียนสกี้ไป Player of the Week Player of the Week เอ็มบัปเป้เหรออยากได้แฮะ เอา Player of the Week ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไอ้แมนยูกับอาร์เซนอลเอาอย่างละลูกแล้วกันเพราะผมเปิดบอร์ดผมมีเต็มเลยครับนักเตะแมนยูผมมีเยอะมาก อาร์เซนอลนี่เปิดอย่างละลูกแล้วกันแล้วเอาเนี้ยอันนี้ครับเน้นอันนี้ดีกว่าผมอยากได้เอ็มบัปเป้ครับผมอยากได้เอ็มบัปเป้ครับมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะผม Let's go มา Player of the Week ครับไป Yes yes เอ็มบัปเป้อิบามา2ตัวเอ็มบัปเป้อิบาครับ ฝรั่งเศส โอ้โหที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหเยสเป็ดบอลทอง เยสเป็ดเลยต้องใช้คำว่าเยสเป็ดเลยโกสัน โอ้โห เยสเป็ดเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ไป เยสเป็ด ไป สเปนใครวะ บอลดำ ใครปาเลโควะ เบอร์ 5ปาเลโคไอสัตว์แตกอีกแล้ว เอ็มบัปเป้อิบากูอะ เอ็มบัปเป้อิบากูล่ะ ลูกสุดท้ายครับ ไป let's go ลูกสุดท้าย เอ็มบัปเป้บาฝรั่งเศส เร็ว ฝรั่งเศส อิตาลี เร็ว เฮ้ย สีน้ำเงินใหญ่เหรอ คือเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้ บาเยิร์นเหรอ ใครวะ บาเยิร์น โอ้โห มุลเลอร์ครับ แตกครับ 3 ลูกกูแตกครับ โทมัส มุลเลอร์ครับ แมนยูกับอาร์เซนอล อาร์เซนอลมีใครบ้างเอ่ย ไหนดูซิ อาร์เซนอล อาร์เซนอลมีอูบา วิลเลียน อูบา วิลเลียน ลากาเซต ก็พอได้นะ แต่ว่ากองหน้าที่ผมมีดีกว่าตัวพวกนี้เยอะครับ ก็เอามา เปิดขำๆสักลูกมา เอาโอเค กดผิด ขำๆสักลูกมา เอาอูบามา อูบามา อูบามา เผื่อไว้เล่นขำๆก็ไป ไป มา อูบามา Come on baby มันต้องไปอังกฤษอยู่แล้วล่ะ เย็ดเคบอลทอง เม็ดเล่นไนส์ โอ้ย พอแท้ว่ะไอ้เหี้ย โอเค ดีแล้วแหละที่กูตัดสินใจเปิดลูกเดียว ไหนดูของแมนยูสิ แมนยูนี่ผมก็มีแล้วหลายตัว ผมมี DKR แล้ว ผมมี มาซิยาว ผมมีกรีนวูด อันนี้มันไม่มีนะ มันมีลูกชอ บูโน่เหรอ บูโน่น่าสนใจนะ DKR ผมมีแล้ว ขอบูโน่ไม่ก็แรดฟอร์ดอะ ขอบูโน่ไม่ก็แรดฟอร์ดครับแมนยูครับชอบกดผิดอีกอะ ขอบูโน่ไม่ก็แรดฟอร์ดครับมา บูโน่ไม่ก็แรดฟอร์ดครับไป yes ไป บูโน่ไม่ก็แรดฟอร์ด เร็ว come on มันไปอังกฤษอยู่แล้วล่ะ บอลดำบอลดำบอลดำ เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ลุกชอ <laughs> กูแตกยับ กูแตกยับยับ ลูกชอก็น่าจะพอได้นะไอ้เหี้ยแต่มันน่าจะสู้เทียนี่ม่วงผมไม่ได้ครับ Iconic Moment ครับ ก็ไม่ต้องบอกครับโรนัลดินโญ่ครับ โอ้โห แม่งมีบอลเงินบอล โอ้โห เมสซี่โรนัลดินโญ่ ปูโย เดโก้ ใครก็ได้อะถ้าเป็นไอคอนนะครับ บอลทองไม่เอาครับ บอลดำไม่เอาครับ โอ้โหเฮียเอ้ย บอลดำเอาดิ โอ้โห ขอเหอะ โรนัลดินโญ่ กูขอเหอะ นะ 20% ไม่เอาบอลเงินบอลทองกูขอเหอะ <laughs> โรนัลดินโญ่มา จัดไป จัดว่า โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ Come on โอ้โห อีกสักทีแล้วกัน ขออีกทีแล้วกัน อ๋อ มัน unlimit เลยนี่หว่าใช่ปะมันเปิดได้เรื่อยๆเลยครับ unlimit เลย ขออีกทีแล้วกัน ขออีกทีแล้วกัน ขออีกที อ๋อ มัน unlimit เลยนี่หว่า อย่างนี้หมดตูดดีครับ หมดตูดดีกว่าจะได้โรนัลโญ่อะ โอ้โห บอลเงินว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมว่าคราวนี้มาแล้วครับ ขออีกทีแล้วกัน <laughs> อีกทีแล้วกันไปบอลดำเร็วมึง 20% จริงปะเนี่ย เร็ว โอ้โห ไปพอเหี้ยแม่งซองหลอกแดกไอสัตว์ ซองหลอกแดกครับ อย่าไปเปิดนะครับทุกคนเหี้ยซองที่นี่หลอกแดกครับ ไอสัตว์ <laughs> ซองหลอกแดกไอ้เหี้ยบอลเงิน 50% เหี้ยอะไรออกสัก3 ครั้งไอ้สัตว์บอลทองไม่ออกสักครั้งไอ้เหี้ย มาไฮไลท์ของเราครับผม ตำนานครับก็เหมือนเดิมครับ แน่นอนครับ ใครก็ได้ที่เก่งๆครับโรมาริโอโรนัลโญ่กูเอาโรนัลโญ่จากตรงนี้ก็ได้วะ รูมินิเก้ครับตัวเทพครับวิเอล่าตัวเทพครับพาเวลเนเวดบาติตูต้าลูทคุลลิตเดวิดเบคแฮมครับได้โปรดครับไม่เอาไอโอเว่นกับมอเรนเตสแล้วนะมีแล้วครับขออย่าซ้ำครับโอเคครับไอคอนครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วย ซองนี้แล้วกันครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเค ครั้งเดียว จัดไป เดวิดเบคแฮมโอเค ย่า ย่าเดวิดเบคแฮมโอเคเดวิดเบคแฮมครับผมโอเค โอ้อยากเล่นเลยว่ะเยี่ยมเลยเดวิดเบคแฮมครับผมยี่เค what the fuck เลย โอเคดีใจอยากได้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 ครับเพราะผมไม่ได้ซื้อตัว edition ของแมนยูไงผมไม่มีเดวิดเบคแฮมชมพูครับไอ้เหี้ยโอเคเลย โอเคโอเคอู้เยี่ยมตุ้ยเยี่ยมตุ้ยเยี่ยมตุ้ยเลยครับเดวิดเบคแฮมโอเค โริวาโดมึงต้องไปแล้วล่ะ มึงต้องไปแล้วริวาโดครับ เอาเดี๋ยวเอากาเบรียลมาเยสกันออก เดี๋ยวนิโคล่าเปเป้ออกดีวะ โอ้โห ยังไงต้องใช้ว่ะเดวิดเบคแฮม กูทำใจไม่ได้หรอกถ้าไม่ใช้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้กันแล้วกันยังไง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมครับ บ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม